สวัสดีค่ะ เกต จิณภัค น้องสาวแก้มเดอะสตาร์ เข้าพิธีวิวาห์แล้วกับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว บรรยากาศริมทะเลสุดโรแมนติก สละโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเกต จิณภัค นักร้องสาวจากเวทีเดอะสตาร์ 6 น้องสาวสุดที่รักของแก้มวิชญานี หรือแก้มเดอะสตาร์ หลังจากที่แฟนหนุ่มชาวต่างชาติได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ไปเมื่อเดือนมิถุนายนปี 64 และเมื่อปลายเดือนธันวาคมของปีที่แล้วเช่นกัน แก้มและคุณแม่ก็ได้จัดปาร์ตี้สละโสดให้กับน้องเกดอย่างน่ารักและอบอุ่นมากๆ ล่าสุดวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกต จิณภัคเข้าพิธีวิวาห์หวานแล้วกับแอนเดรีย เดเนียล บรรยากาศริมทะเลภูเก็ตสุดโรแมนติกมากๆ ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ในงานแก้มยังได้ร้องเพลงเพราะๆมอบให้น้องสาวสุดที่รักอีกด้วย เรียกว่าเป็นงานแต่งงานที่น่ารักที่สุด แฟนๆ เห็นภาพและทราบข่าวต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ